ยัง
สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า มากินข้าวค่ะ นึ่งปลากับแจ่วแซ่บๆเอานี่ ไม่ใช้ช้อนกลางเหรอ
เออ มาไปนู่นนะ หนูเอาข้าวเหนียวกับป้าไหมลูก
ซีมค่ะ กินข้าวเหนียวกับป้ามาลูกมา มามา อย่าเหยียบเดี๋ยวให้หลานนั่ง
อย่าไปนั่ง
โอ้โห กินข้าวเหนียวไหมนี่กินข้าวสวย ไหนตะปีอยู่นั่นถ้าจะตักไม่จะกินข้าวเหนียวมานี่
อืม เผ็ดว่ะ
เผ็ด เออน้ำปลามาเติมนี่
อะไร
เน่าเอาน้ำปลาให้แม่นะ เมื่อวานได้กินได้ไหมเนี่ย
น้ำจิ้มอะไรของแม่
ป้าน้อยทำเมื่อวานนี้เนี่ย
พอแล้ว
ฮะ
หวานจะได้กินได้ไงใส่น้อยๆก็แซ่บอะไรเงี้ย
หมูหวานกินเผ็ด
กินเผ็ดเก่ง
จิ้มเยอะนะ
น้องแม่จับไปมันก็ติดมือ
เอาซ่อมดิ
อืมกรอบ มือเรียๆเดี๋ยวก็หลุด
ร้อน หนูทำอะไรอยู่บนห้องดูหนังเหรอ นอน นอน
นอนเล่น
เดี๋ยวคืนก็นอนไม่หลับแล้ว
ต้องเริ่มตื่นเช้าได้แล้วนะหมูหวานอีกยี่สิบวันหนูไปโรงเรียนแล้วนะลูก เดี๋ยวตื่นไม่ได้ วันแรกอาจจะเพลีย
ทำไมแม่ไม่ทำน้ำจิ้มตอนนี้
โอ้ยอันนี้ก็ต้องเอาลง
พ่อไม่กิน
การกินดิ
มากินข้าวแซ่บ
มากินข้าวแซ่บกันนะ
อืม มากินข้าวน้ำเปล่า แซ่บจ้ะมากินข้าวเหนียวนึ่งปลา แจ่วบักพริกเอา
มีอีกอยู่นะ
อืม
ข้าวเหนียว
อุ่นนี่ อุ่นนี่ แซ่บจัง เผ็ดไหมไม่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ดเพราะได้จิ้ม
แม่ว่าเผ็ด
กินกับข้าวสวยไงมันเผ็ด
อันนี้ก็เป็นนึ่ง
อืม
อืม ผักหวานลูกผักอันนี้หวานหวาน
อืม
หนูกินเป็นแต่ไม่นึ่ง
อืมเนี่ยกินสดไม่ดีนะลูก กะหล่ำ
สดหนูชอบกินกับลูกชิ้น
อืม มาเด้อค่ะมากินข้าว กับแม่ขวัญกับหมูหวาน
อืม
มีผู้ถามอยู่ค่ะบ้านอยู่ใกล้อันบ้านแม่ม่านบ่ท่านมากินข้าวดู
ขับรถแป๊บเดียว
อืม อยากบอกว่าอยู่ข้างบ้านเนี่ยหรอ <laughs> ขับรถแป๊บเดียวจ้ะจากอีกมุมเมืองหนึ่งมามามุมนี้ค่ะ
อ่ะเต็มที่ค่ะห้านาทีนะ ประมาณนี้แหละไม่ถึงสิบ
ห้านาทีถ้าไม่ติดไฟแดง
อืม
ถ้าไม่มีไฟแดง
อืมใช่ ห้านาที นั่นแม่ขวัญขับรถไปเฮ็ดงานกะ สองสามนาทีค่ะ <laughs> ขับเฮ็ดหยัง
อืม
ใส่น้ำปลาไหมล่ะลูก
อืม
มื้อนี้แม่ขวัญว่างจ้ะ เข้างานสามทุ่มครึ่ง <laughs> เลิกเจ็ดโมงเช้าค่ะ
ป้าจะไปง่วงตอนไหนตอนตีสาม
น่าจะตีสามง่วงมาก
ตีสามจะง่วงมาก
อืม ใช่ใช่
เคยทำงานกะดึกอยู่
อืม
ทำยังไงก็ไม่หาย
นั่งได้จักงีบไปที่จะดีวะ
อืมเหมือนกับแบบสะดุ้งไปอ่ะสองนาทีก็เหมือนหลับนานนะ
อืมใช่ไหม
อ้ายร้อนร้อนร้อน
ทำงานเซเว่นไง
อืมอืมโอ้โห
แม่เหรอ
อืมอยู่กะดึกทรมานมาก
ที่ไหนที่นี่เหรอ
ที่เมืองไทยหรอก
อันนี้เห็ดแชมปิญองจ้ะชื่อเขาตามห้าง
เออหนูจะแกงเห็ดด้วยตอนเย็นป้าก็มากินข้าว
แปลกๆ
หวานลูกกะหล่ำหวานอร่อยมาก กินดู
ยังไม่ได้กินน้ำมะพร้าวเลยพี่ติ๊กแกเอาน้ำมะพร้าวมาฝากพี่นี่มาให้
อืมของติ๊กนะครับข้าวเหนียวอุ่นให้อีกหน่อยที่กินน้อยใช่ไม่จะผอมดิ
น้ำจิ้มไม่อร่อยเลย
ฮะ
อร่อย
เดี๋ยวป้าน้อยเสียใจนะลูก
เอาติดมือเขา
เอาเอาก้างออกมันจะเอามือตัวเอง
ป้าแข็งโป๊กเลยอ่ะ
หวานหวาน
หวานมาก ดองไม่อร่อยเหรอ
อืม กะหล่ำ
มันหวานโพด
หวานโพด <laughs> กดน้ำออกจากหน้ากล้องไว้หน่อยนะ
บัง
โอเค
น้ำจิ้มที่กินกับอันนี้มันอร่อยที่มาก
อันไหนลูก
ที่ตอนแม่ปั่นกินกับอันเนี้ยเนี่ย
น้ำจิ้มซีฟู้ดต่อ
ใช่มันอร่อยมาก
อืม
อันนี้เรียกอะไรหรอ
อืมเขากินเป็นเมี่ยงเหรอลูก
อุ้ยพรุ่งนี้ฝนตกทั้งวันเลย
เนี่ย เนี่ยพรุ่งนี้ไปส่งป้านัน
กลับบ้าน
อืม หกโมงเย็น
กี่โมง
หกโมงเย็น เดี๋ยวเลิกงาน
หมูหวานบอกกินผัดกะเพราหนูสั่งผัดกะเพราแล้วก็สั่งใบหนึ่งละ
ได้ยัง
อืม
เมื่อวานนี้เอาเห็ดไปส่งพี่สารก็เลยไปเอา เอ้าร้านปิดเหรอวะ
อืม
ปกติว่าหนูว่าแกปิดทุ่มหนึ่งไง
อืมเมื่อก่อนนะใช่อยู่นะทุ่มนึง
อืม
นี่ปิดเร็วขึ้น ร้านไทยค่ะ เดี๋ยวนี้ปิดอันหกโมงแลง หนึ่งสิบแปดนาฬิกา
ไปถึงหกโมงครึ่ง
อืม แม่ม่านไปเมื่อวานเนี่ยว่ามันบ่ทันปิด
อืม
ใจว่าเขาปิดทุ่มนึง ค่ะ จ้าคลิปนี้ก็แซ่บแค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ สำบายดีสุขุสุขคนนะจ้า สวัสดีค่ะอะไรเมื่อวาน อืม